สวัสดีตอนเช้านะครับ รอตักบาตรไปพร้อมกันนะครับ
พี่หมวยว่าจะใส่บาตรอยู่วันนี้ ยังไม่ออกมาเลย
ครับวันนี้ได้น้ำชานะครับ ให้ท่านฉันตอนสวดมนต์นะครับ เราก็ อนุโมทนา ตอนสวดท่านฉันตอนสวดมนต์นะครับ หรือฉันตอนไหนก็แล้วแต่ท่านนะครับ วันนี้ไม่หนาวเนาะ
เมื่อวานหนาวกว่า
เมื่อวานหนาว
เมื่อวานเย็นกว่า
วันนี้ 22 องศา
พี่หมวยว่าจะใส่บาตรยังไม่ออกมา เมื่อวานขาแดงมาก กลัวเดินไม่ทัน ค่อยๆเดินออกมาก่อน เดี๋ยวมันจะดีมันจะเดินไม่ทัน อาทิตย์หน้าวันศุกร์ว่าอาทิตย์วันศุกร์หน้าว่าจะไปโคราช ไปไหว้ยะโม ที่ไปมวกเหล็กก่อนเดี๋ยวพี่สาวหลานสาวหลานเขยเขาจะพามาเขาจะนั่งรถไฟได้ไหมเนี่ยถ้ามันยังเจ็บขาอยู่อย่างเงี้ย
พูดหายยัง
ดีอยู่ไอ้หมออ้วนน่ะหมอมาตลอดเลยเวลาไปหาหมอตามนัดเยอะอยู่ นั่งรถนั่งรถทีไรโอ้ยลงมาจากรถเนี่ย ตอนนั้นเคยไปนั่งรถทัวร์เนาะตอนนั้นยังก็อายุยังไม่มากถึงขนาดนี้ ยังทำงานอยู่เลย ตอนนั้นนะใกล้เกษียณแล้วแหละนั่งรถทัวร์ไปโคราชเฮ้ยนั่งรถทัวร์ไปโคราชพอถึงเวลาลุกขึ้นโอ้ยขาแข็งเดินไม่ไหวจนเขาได้มาพยุงลงจากรถทัวร์นี่ตัว รถน้ำมัน
ที่ว่ารถล็อกขา
ขามัน
ผมก็มา
ล็อกยังไงไม่รู้โอ้ยตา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 ยเจ็บ ขึ้นรถไฟถ้าขึ้นรถไฟนี่พอถึงจะลงนี่ต้องบอกไอ้คนอยู่รถไฟอ่ะ พอถึงก็ ถึงมวกเหล็กเนาะมวกเหล็กมาเอาพาป้าลงหน่อยเด้อป้าบางครั้งป้าลุกไม่ขึ้นแล้วก็ขาไม่ดี พอถึงมวกเหล็กก็จะมีตำรวจรถไฟคนหนึ่งอยู่ในรถไฟนะเขาก็เดินมา แล้วบางคนก็ดีดีช่วยถือกระเป๋าก็พาเราค่อยๆลงกันเนาะ
อืม
เออเขาก็พาค่อยๆลงเราบอกเขาไว้เลยขึ้นไปก็บอกเขาไว้เลยว่าถึงมวกเหล็ก แล้วก็บอกถึงพอถึงโคราชก็บอกอีกทีนึงกลัวเขาลืม พอถึงมวกเหล็กเขาก็พอถึงปากช่องเขาก็ ลุกขึ้นครับเดี๋ยวจะมวกเหล็กแล้วก็ค่อยๆ เดินไปค่อยๆเดินไปเพราะว่าชั้นสองนั่งพัดลมอ่ะชั้นสองที่นั่งพัดลมน่ะมันจะ พอเวลาลงน่ะมันลงไม่ได้มันลงมันจะเจอถึงสถานีมวกเหล็กลงมันจะเจอหิน เราต้องเดินไปอีกสองตู้เนาะเดินไปถึงตู้พระนู่นแหละถึงลงได้มันจะพอลงปุ๊บมันจะเจอฟุตบาทไง
อืม อืม
ถ้าลงอันนี้มันเจอหิน
ก็ไม่ได้นั่งรถไฟนานแล้วนะ
อืม ที่ไป ที่ไปชั้นสองพัดลม ที่ไปชั้นสองพัดลมน่ะเพราะว่าสปรินเตอร์น่ะมันไม่จอดมันไม่จอดมวกเหล็ก
อืม
เออมันไม่จอดสถานีมวกเหล็กมันจอดปากช่อง บางทีก็กลับสปรินเตอร์หลานสาวก็มาส่งที่ปากช่อง แล้วแต่โอกาส เนี่ยเข้าขาแบบนี้ก็ไม่ กล้าเสี่ยงเนี่ยแบบตอนนี้
อืม
เออไม่กล้าเสี่ยงกลัว เกิดมันไปปุ๊บเจ็บโอ้เดินไม่ได้แล้วเกิดจะทำไงล่ะเนี่ยเออ เดี๋ยวดู ดู โอ้
อายุมากก็เป็นนู่นเป็นนี่เนาะ
เออเป็นนู่นเป็นนี่โอ้ยพี่สาวพี่ที่มวกเหล็กเนี่ยแกเดินพึ่ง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 เลยนะ เกิด69 69เท่าไหร่ล่ะ
โอ้ก็
เอ้ย 96 96แกเกิด96 72 ปีอะ แต่เขาผอมนะเดินปึ้งปึ้งปึ้งเลย
คนผอมจะได้เปรียบเวลาแก่
เออผอมผอมผอม
เดินง่าย
อืม ใส่รองเท้าแบบ ทันสมัยแบบรองเท้าหัวโตแล้วก็สูงสูงอ่ะเธอเห็นไหมที่เป็นสูงสูงน่ะ เดินแกใส่เดินโอ้ยทีเจ็บขาใส่ไม่ได้เลยเด้อเจ็บเข่าเลยใส่รองเท้าแบบนั้นน่ะ
ไม่รู้ อืม
ขนาดมีอยู่คู่หนึ่งหลานให้มาเอาไว้ใส่เดินในครัวนี่ก็ยังมีความรู้สึก นี่ต้องใส่แบบนี้เลยเธอโทษเด้อ นี่ต้องใส่แบบนี้เด็
แบนๆใช่
เออมันแบนอย่างนี้เลยแหละ แบนๆไปเลยแหละถึงจะเดิน
โอ้ใส่รองเท้าส้นสูงมันก็ กินเข่าขนาดนี้แบบนี้ใช่ไหม
ใช่อืม
เนี่ยเข่านี่ตึงเลยนะ
อืม มันแบนๆเลยมีส้นไม่ได้เลยแหละมีส้นมีความรู้สึก อืม อะไรเธอ
เออแล้ว
ปวดให้ที่ปวดหายปวดขาปวดเข่าให้ปวดแขนปวดขาทีจะได้ปวดแขนปวดไม่ได้ปวดได้ยาก ปวดขาปวดไม่ได้
อากาศคือฝนสิตกแท้
เพราะว่าฝนจะตกอยู่ครับ
อืม
เพราะว่าฝนจะตกอยู่
อากาศเนาะเบิ่งคือจั่งฝนจะตกนี่
เข้าหนาวมัน
เศร้าแล้วล่ะเนาะ
พอดีพอดี คือ
<coughs> กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเด้อ
พ่อเราปิดจะได้
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวัยโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
อภิวาทนสีลิสส นิจจัง วุฑฒาปะจายิ
จายิโนจัตตาโลธัมมาวัฑฒันติอายุวันโนสุขังพลัง
จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณ
สาธุ
หลับแล้ว แต่ก่อนพี่ก็เป็นแบบนั้นแหละ ใส่เสร็จ
เดินแวบๆๆๆใช่ไหม
ใส่เสร็จก็เพื่อนเรียงนั่งเรียงแถวอย่างนี้เดิน เดี๋ยวนี้ ลูกก็ยาก
เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ